โอเค สวัสดีนะครับ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงใน part ที่สองนะครับในเรื่องของระบบย่อยอาหารนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เรามีการพูดคุยเนาะถึงเรื่องของอวัยวะต่างๆนะครับที่มีความสำคัญในการย่อยอาหาร หรือเราเรียกว่าอวัยวะหลักรวมถึงความสำคัญของระบบย่อยอาหารด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับถึงอวัยวะเสริมที่ช่วยในการทำงานของระบบย่อยอาหารหรือ digestive system ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มที่อวัยวะที่หนึ่งนะครับคือตับนั่นเอง ตับจะทำหน้าที่หลักๆนะครับในการสร้างน้ำดีหรือว่า bile นะฮะ บริเวณนี้เกิดขึ้น <coughs> ซึ่ง bile ส่วนใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากตับเนี่ยนะครับที่จะไปช่วยในการย่อยอาหารเราจะเรียกว่า bile salt นะครับหรือเกลือน้ำดีนั่นเอง ตัวเกลือน้ำดีจะไม่ได้ทำหน้าที่หลักๆในการย่อยอาหารโดยตรงนะครับ แต่จะไปช่วยนะฮะในการกระตุ้นการสร้าง เอนไซม์นะครับที่ช่วยในการย่อยอาหารรวมถึงไปช่วยตัวไขมันไลเปสนะครับทำให้ไขมันแตกตัวนะครับก็จะทำให้การย่อยอาหารมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับหมายเลขแปดนะครับเป็นอวัยวะที่มีความเชื่อมโยงกับหมายเลขหมายเลขเจ็ดคือจะทำหน้าที่ในการเก็บสะสมนะครับตัว bile salt ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากตับนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ในการเก็บเพียงอย่างเดียวนะครับแต่จะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ในการดูดซึมน้ำบางส่วนนะครับที่ไม่ได้มีความสำคัญเนาะแล้วก็เพิ่ม ความเข้มข้นให้กับ bile salt ในการย่อยอาหารอีกด้วยนะครับซึ่ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ bile salt ที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับหลังจากที่ช่วยย่อยอาหารเสร็จแล้วจะถูกส่งกลับคืนไปที่ตับเพื่อเอากลับมาใช้ใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือจะถูกส่งไปยังบริเวณลำไส้ใหญ่นะครับแล้วก็ถูกขับออกพร้อมกับกากอาหารหรือว่าอุจจาระของเรานั่นเองนะครับมาดูอวัยวะถัดไปนะครับ pancreas pancreas เป็นอวัยวะที่มีความสำคัญนะครับนอกเหนือจากการสร้างอินซูลินหรือว่ากลูคากอนในการควบคุมปริมาณน้ำตาลในเลือดแล้วเนี่ยนะครับยังทำหน้าที่ในการสร้างนะครับเอนไซม์ที่มีความสำคัญ ซึ่งเอนไซม์หลักๆนะครับที่ช่วยในการย่อยอาหารก็จะมีเอนไซม์อะไมเลสนะครับที่ช่วยในการย่อยแป้งหรือกลุ่มอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับอันที่สองคือเอนไซม์ไลเปสนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยนะครับในการย่อยอาหารในกลุ่มที่เป็นลิปิดหรือไขมัน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นไขมันกลุ่มที่เป็นไตรกลีเซอไรด์นะครับแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับไขมันอ่าขออภัยครับเอนไซม์นะครับเอนไซม์ที่เป็น เปรป ซิโนเจนนะครับ ไคร sorry ครับ ไครโมเพรปซิโนเจนนะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการย่อยโปรตีนนั่นเองนะครับ อันนี้คือ อ่าแป๊บนึงนะ มันจะเขียน pepsinogen ผิดนะฮะ P R Y P C no gen นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวคือ chymoprepsinogen ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการย่อยอาหารหรือการหลั่งของเอนไซม์ต่างๆเนี่ยนะครับไม่ได้เกิดขึ้นบริเวณตับอ่อนเป็นจุดแรกนะครับ อย่างเช่นตัวคาร์โบไฮเดรตนะครับน้ำอะไมเลสก็จะถูกหลั่งออกมาจากน้ำลายนะครับ มีการย่อยครั้งที่หนึ่งที่บริเวณปากนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวไลเปสเองนะครับ ก็มีการหลั่งออกมานะครับ มีการย่อยเล็กๆ แต่ไม่ได้มีการพูดถึงเท่าไหร่นักนะครับ หรือว่าเรียกว่า lingual lipase บริเวณปากนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวโปรตีนนะครับ ก็มีการย่อยเกิดขึ้นบริเวณ stomach หรือว่ากระเพาะอาหารของเรา โดยการหลั่งเอนไซม์นะครับเปปซินออกมานะครับที่ช่วยในการย่อยครั้งที่หนึ่งนั่นเองเนาะ อันนี้คือหน้าที่หลักๆนะครับของตัว pancreas คือทำหน้าที่ในการหลั่งเอนไซม์ออกมาที่ช่วยในการย่อยอาหารนะครับ อันถัดไปคือ salivary gland นะครับหรือตัวต่อมน้ำลาย ต่อมน้ำลายโดยปกติแล้วเนี่ยจะอยู่บริเวณใบหน้าของเรานะครับ มีบริเวณ สาม ต่อมด้วยกันคือใต้กกหู ใต้ขากรรไกรแล้วก็ใต้ลิ้น ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับต่อมน้ำลายจะหลั่งน้ำลายออกมา สอง แบบ คือน้ำลายใสแล้วก็แบบน้ำลายเหนียวนะครับอีตัวน้ำลายที่เป็นน้ำลายใสเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะช่วยในเรื่องของการย่อยอาหาร เพราะจะ contain ด้วยเอนไซม์อะไมเลสนะครับส่วนน้ำลายกลุ่มที่เป็นน้ำลายเหนียวหลักๆ แล้วจะช่วยในการคลุกเคล้าอาหารนะครับแล้วก็ทำให้อาหารมันรวมตัวกันได้ดีนะฮะอันนี้คือหน้าที่ของต่อมน้ำลายหลักๆนะครับเรามาดูอันถัดไปนะครับอ้อถัดไปคือกระบวนการนะครับในการย่อยอาหารทั้งหมด อันนี้ครูก็จะพูดตั้งแต่ตอนแรกนะครับ โดยสรุปนะครับมาตั้งแต่ตอนแรกเลย โดยปกติแล้วเนี่ยเรามีการเคี้ยวอาหารกันเกิดขึ้นถูกไหมครับ เรารับประทานอาหารเกิดไปเกิดการย่อยครั้งที่หนึ่งบริเวณที่หนึ่งบริเวณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เกิดกระบวนการย่อยเกิดขึ้นทั้งแบบ mechanical แล้วก็แบบ chemical นะครับก็คือทั้งเชิงกลแล้วก็เชิงเคมีนั่นเองนะครับ เชิงกลก็เกิดจากการบดเคี้ยวอาหารการฉีกนะครับ การตัดของฟันทำให้อาหารมีขนาดเล็กนะครับ รวมถึงการย่อยเชิงเชิงเคมีด้วย ซึ่งตรงเนี้ยหลักๆแล้วเนี่ยเราโฟกัสที่การย่อยตัวคาร์โบไฮเดรตนะครับ หรือว่าการย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลโมเลกุคู่โมเลกุลคู่จากเอนไซม์อะไมเลสนั่นเอง จริงๆแล้วมีการย่อยไขมันเกิดขึ้นด้วยนะ ครูได้มีการพูดถึงเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเกิดจากการย่อยของเอ่อ lingual lipase ในการย่อยไขมันนั่นเองนะครับ หลังจากที่อาหารถูกบดเคี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเรียกนะครับอาหารกลุ่มนี้ว่า bolus เนาะ อันนี้คุณน่าจะบอกไปแล้วนะครับ bolus คืออาหารที่มีความนุ่มมีความ soft พอประมาณและถูกคลุกเคล้าแล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นอาหารก็จะถูกเคลื่อนที่มาเรื่อยๆมาบริเวณ pharynx หรือคอหอยนะครับ ซึ่งบริเวณนี้จะมีการช่วยในการแยกนะฮะอาหารไม่ให้อาหารตกลงไปในหลอดลมนั่นเอง แล้วก็มีการกั้นนะครับโดยการดันนะครับ soft palate หรือเพดานอ่อนเนี่ยบริเวณด้านบนนะฮะไม่ให้อาหารมันหลุดมายังบริเวณโพรงจมูกนะครับ หลังจากนั้นอาหารจะถูกเคลื่อนที่มาตามท่อหรือหลอดอาหาร หรือเราเรียกว่า esophagus ซึ่งกระบวนการตรงนี้นะครับการเคลื่อนที่ของอาหารอย่างที่ครูเคยพูดไปนะฮะว่ามันจะมีการบีบและคลายตัวเพื่อเป็นการดันอาหารลงไปยังอวัยวะถัดไป ซึ่งกระบวนการย่อยเชิงกลตรงนี้เราเรียกว่า peristalsis นะครับ peristalsis นะฮะจำให้แม่นนะครับ ตรงนี้หลังจากนั้นหลังจากที่อาหารเคลื่อนที่ลงมาแล้วนะครับ อยู่บริเวณถัดไปนะครับ คือตัวกระเพาะอาหาร ซึ่งตัวกระเพาะอาหารเนี่ยนะครับจะมี sphincter หรือกล้ามเนื้อหูรูดเนี่ยทำหน้าที่ในการปิดกั้นนะครับ ไม่ให้อาหารหรือกรดที่เกิดจากกระบวนการย่อยในกระเพาะเนี่ยไหลย้อนกลับไปเนาะอันนี้ก็เคยพูดไปแล้วนะครับว่าคนเราเนี่ยสามารถเกิดกรดไหลย้อนเกิดขึ้นได้ เกิดจากอีตัว cardiac sphincter หรือว่าอีตัวกล้ามเนื้อหูรูดบริเวณที่กั้นระหว่างหลอดอาหาร แล้วก็ตัวกระเพาะอาหารเนี่ยอาจจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ บวกกับพฤติกรรมต่างๆของเราด้วย เช่น เรากินอาหารเยอะจนเกินไป หรือเรากินอาหารเสร็จแล้วแล้วเรานอนเลยอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับอ่ะเรามาดูฟังก์ชันในการ ย่อยอาหารที่บริเวณกระเพาะอาหารเนาะในบริเวณกระเพาะอาหารเนี่ยนะครับก็จะมีการหลั่งเกลือเอ่อหลั่งเกลือน้ำดีออกมานะครับแล้วก็ไปกระตุ้นในการสร้างนะครับเอนไซม์ต่างๆ ซึ่งตัวเอนไซม์หลักๆ ที่เรามีการพูดถึงแล้วก็โฟกัสกันก็คือการย่อยโปรตีนครั้งที่หนึ่งนะครับคือการย่อยอาหารที่เป็น bolus เนี่ยนะครับให้กลายเป็น chyme นะฮะเพราะฉะนั้นอาหารของเราเปลี่ยนไปนะครับจาก bolus ก้อนที่มันมีขนาดอาจจะเป็นก้อนกลมๆนะครับเป็นของนุ่มๆพอประมาณเนี่ยจะถูกนะครับเปลี่ยนจากสถานะจาก bolus ให้กลายเป็น chyme นะฮะบริเวณกระเพาะอาหารเนาะนะครับแล้วก็มีการย่อยเชิงโปรตีนเกิดเออการย่อยโปรตีนเกิดขึ้นด้วยนะครับอ่ะหลังจากที่มีการย่อยกันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับอาหารก็จะถูกเคลื่อนที่ลงไปผ่านนะครับ pyloric นะฮะ sphincter หรือว่ากล้ามเนื้อหูรูดที่กั้นระหว่างกระเพาะอาหารนะครับแล้วก็ small intestine หรือว่าลำไส้เล็กนั่นเอง ซึ่งเมื่ออาหารเคลื่อนที่มายังบริเวณลำไส้เล็กนะครับลำไส้เล็กเราจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนเนาะส่วนต้นส่วนกลางส่วนปลายนะครับในส่วนต้นบริเวณ duodenum เนี่ยนะครับจะมีการย่อยอาหารมากที่สุด เราย้อนกลับไปเมื่อสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อนะฮะตัว chyme หรืออาหารในสถานะที่เป็นของเหลวผสมกับเอนไซม์เสร็จแล้วเนี่ยเคลื่อนที่มายังลำไส้เล็กส่วนที่เป็น duodenum นะครับร่างกายของเราจะกระตุ้นนะฮะแล้วก็ส่งกระแสประสาทไปยังตัว pancreas นะครับหรือว่าตับอ่อนเนี่ยให้หลั่งเอนไซม์ต่างๆ ที่มีความสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอะไมเลสไลเปสนะครับ pepsinogen chymotrypsinogen ให้หลั่งออกมาบริเวณลำไส้เล็กส่วนต้น เพื่อนะฮะช่วยในการย่อยอาหารทั้งหมดก่อนที่อาหารจะถูกดูดซึมนะครับบริเวณเจลจูนัมหรือลำไส้เล็กส่วนกลางนะครับโดยจะมีตัว villi นะครับแล้วก็ microvilli เนี่ยที่จะช่วยในการดูดซึมนะครับสารอาหารบริเวณผิวหนังของลำไส้เล็กนั่นเอง ซึ่งกระบวนการดูดซึมเนาะอันนี้ครูก็ได้มีการพูดถึงไปแล้วนะครับว่าสารอาหารส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกดูดซึมไปตาม capillary นะฮะหรือว่าเส้นเลือดฝอย แล้วก็กลุ่มอาหารที่เป็นไขมันไม่ว่าจะเป็น amino fat fatty amino นะครับหรือว่ากลีเซอรอลเนี่ยก็จะถูกดูดซึมเข้ากับ lymph vessel นะฮะหรือว่าต่อมน้ำเหลืองนะครับแล้วก็เอากลับเข้าสู่ร่างกายเพื่อให้ร่างกายเข้าสู่กระบวนการใช้ถัดไป ส่วนสารอาหารหรือกากอาหารที่เหลือนะครับก็จะถูกเคลื่อนที่ไปยังบริเวณลำไส้ใหญ่นะฮะในบริเวณลำไส้ใหญ่เนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ในการขับถ่ายเพียงอย่างเดียวเนาะยังมีการดูดซึมน้ำและเกลือแร่บางส่วนที่มีความสำคัญอยู่ ในกระบวนการตรงนี้นะครับก่อนที่จะมีการขับถ่าย นี่คือเหตุผลว่าทำไมมนุษย์เราจะต้องมีการขับถ่ายเป็นกิจกิจวัตรประจำวันเนาะเพราะถ้าเราไม่มีการขับถ่ายเลยนะครับน้ำแล้วก็เกลือแร่ก็จะถูกดูดออกไปจนหมดจนสุดท้ายแล้วเนี่ยอุจจาระของเราจะกลายเป็นก้อนแข็งๆนะครับซึ่งมันก็จะทำให้ลำบากในการขับถ่ายนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้สุดท้ายท้ายสุดนะครับ how to maintain digestive system ซึ่งเดี๋ยวอันนี้เราไปพูดกันในชั้นเรียนเนาะเดี๋ยวครูจะให้ทำกิจกรรมในการคิดสโลแกนด้วยนะครับก็ทั้งหมดก็จะเป็นกระบวนการย่อยอาหารนะครับทั้งอวัยวะหลักที่ช่วยในการย่อยนะครับอวัยวะเสริมที่ช่วยในการย่อยรวมถึง procedure หรือกระบวนการย่อยอาหารทั้งหมดด้วยสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีบ๊ายบาย